ความหมายของชื่อจิต กามาวจรจิต หมายความว่า จิตที่ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในภูมิ อันเป็นที่เกิดแห่งวัตถุกามและกิเลสกามเป็นส่วนมาก อกุศลจิต หมายความว่า จิตที่มีโทษและให้ผลตรงกันข้ามกับกุศลจิต หรือเป็นจิตที่ประกอบกับอกุศลเจตสิก โลภะมูลจิต หมายความว่า จิตที่เกิดขึ้นโดยมีโลภะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน โทสะมูลจิต หมายความว่า จิตที่เกิดขึ้นโดยมีโทสะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน โมหะมูลจิต หมายความว่า จิตที่เกิดขึ้นโดยมีโมหะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธาน อเหตุกะจิต หมายความว่า จิตที่ไม่มีเหตุหกประกอบ โลภะโทสะโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะ อกุศลวิปากจิต หมายความว่า วิบากที่เกิดจากอกุศลกรรมสิบสอง มีการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่นที่ไม่ดีเป็นต้น อเหตุกะกุศลวิปากจิต หมายความว่า วิบากที่เกิดจากมหากุศลกรรมแปด มีการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่นที่ดีเป็นต้น แต่เป็นอเหตุกะ อเหตุกะกิริยาจิต หมายความว่า จิตที่เกิดขึ้นโดยลำพัง ไม่ได้อาศัยกรรมแต่อย่างใด และไม่เป็นบุญ เป็นบาป แต่เป็นอเหตุกะ โสภณจิต หมายความว่า จิตที่นอกจากโสภณจิต ที่เป็นจิตสวยงาม หรือเป็นจิตที่ไม่ได้เกิดพร้อมกันกับโสภณเจตสิก โสภณจิต หมายความว่า จิตที่เกิดพร้อมกันกับโสภณเจตสิก หรือเป็นจิตที่สวยงาม มหากุศลจิต หมายความว่า จิตที่ไม่มีโทษและให้ผลเป็นความสุข และสามารถให้ผลเกิดขึ้นมากกว่าตน ทั้งเป็นเบื้องต้นของฌาน อภิญญา มรรค ผล มหาวิบากจิต หมายความว่า จิตที่เป็นผลของมหากุศล เพราะเมื่อว่าโดยเวทนาสัมปโยคะสังขารแล้ว ก็เหมือนกันกับมหากุศลทุกประการ มหากิริยาจิต หมายความว่า จิตที่มีชื่อว่ามหากุศลนั้นแหละ เกิดขึ้นในสันดานของพระอรหันต์ รูปาวจรจิต หมายความว่า จิตทั้งสิบห้าดวงนี้ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในภูมิ อันเป็นที่เกิดแห่งวัตถุรูปและกิเลสรูปเป็นส่วนมาก อรูปาวจรจิต หมายความว่า จิตทั้งสิบสองดวงนี้ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในภูมิ อันเป็นที่เกิดแห่งกิเลสอรูปและวัตถุอรูปเป็นส่วนมาก มหคตจิต หมายความว่า จิตที่เข้าถึงความเป็นใหญ่และประเสริฐ โลกิยจิตหมายความว่าจิตเหล่านี้ย่อมเกิดอยู่ในโลกทั้งสาม คือกามโลก รูปโลก อรูปโลก โลกุตระจิตหมายความว่าจิตที่พ้นจากโลกทั้งสาม สเหตุกะจิตหมายความว่าจิตที่ประกอบด้วยเหตุ ฌานจิตหมายความว่าจิตที่ประกอบด้วยองค์ฌานห้าคือวิตกเป็นต้น